Unlock Digital.
การนำเสนอข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันโดยเฉพาะกับสื่อใหม่อย่างโซเชียลมีเดียด้วยแล้ว หากคุณใช้ตัวหนังสือมาเขียนบรรยายเพื่อให้อ่านอย่างเดียว อาจไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่นัก เพราะพฤติกรรมของคนในยุคนี้มักไม่ชอบอ่านข้อความหรือข้อมูลที่ยาวๆ เมื่อเห็นก็จะเลื่อนผ่านไปทันที แต่ในทางกลับกันหากมีข้อมูลใดที่สื่อสารออกมาพร้อมกับมีภาพประกอบ จะได้รับความสนใจมากกว่าที่เป็นตัวหนังสือเพียงอย่างเดียว อินโฟกราฟิกเป็นการนำเสนอรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชน หากต้องการสื่อสารข้อมูลสารสนเทศไปสู่ประชาชน มักใช้อินโฟกราฟิกเข้ามาช่วยให้การนำเสนอดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับอินโฟกราฟิกมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สองส่วน คือส่วนที่เป็นข้อความและส่วนที่เป็นภาพกราฟิก โดยใช้หลัก สี่ เอส สอง พี ซึ่ง S ทั้งสี่ตัวมีความหมายดังต่อไปนี้ S ตัวที่หนึ่ง Simple เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญและเป็นจุดเด่นของอินโฟกราฟิกเลยก็ว่าได้ เพราะการสื่อสารออกมาจะต้องง่ายต่อการทำความเข้าใจ ไม่ซับซ้อนจนเกินไป S ตัวที่สอง Stimulating ต้องดึงดูดความสนใจของผู้อ่านได้มากกว่าปกติ S ตัวที่สาม Save การอ่านข้อมูลในอินโฟกราฟิกจะทำให้ประหยัดเวลาในการศึกษาข้อมูล เพราะได้รับการย่อเฉพาะส่วนสำคัญมาแล้ว S ตัวที่สี่ Systematic Retention ช่วยให้จดจำข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ ด้านตัว P สอง ตัว ย่อมาจากคำว่า พี อาร์ Friendly และ Professional โดย P ตัวที่หนึ่ง พี อาร์ Friendly คือการนำไปเผยแพร่ต่อได้ง่าย สะดวก ยิ่งในสื่อโซเชียลมีเดีย การกดแชร์เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าออกแบบอินโฟกราฟิกมาดี ก็จะได้รับความสนใจและถูกแชร์ต่อบนโลกโซเชียลได้อย่างรวดเร็ว และ P ตัวที่สอง Professional เป็นตัวสำคัญที่สามารถทำให้เราดูเป็นมืออาชีพ น่าเชื่อถือได้ วิธีการออกแบบอินโฟกราฟิกให้เป็นที่น่าสนใจ ถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากสำหรับนักออกแบบ เพราะการจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้คนรู้สึกสะดุดตา แปลกตา จนถึงขั้นหันมาสนใจด้วยแล้ว ต้องใช้องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างรวมกัน อีกทั้งนักออกแบบเองก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนั้น ๆ เพื่อให้การนำเสนอข้อมูลง่ายต่อการทำความเข้าใจมากที่สุด อินโฟกราฟิกเหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายประเภท เช่นงานออกแบบเว็บไซต์ งานนำเสนอในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก งานโทรทัศน์หรือวิดีโอ งานออกแบบหนังสือหรือออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีบุคคลอีกหลากหลายอาชีพ ใช้อินโฟกราฟิกในการนำเสนอ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่ต้องการเผยแพร่ได้รับความสนใจจากผู้พบเห็น เช่นกรณีที่เป็น webmaster สามารถใช้อินโฟกราฟิกนำเสนอข้อมูลผ่านเว็บได้ หรือเป็นนักการตลาด ก็สามารถใช้อินโฟกราฟิกกับสื่อโฆษณาหลากหลายรูปแบบได้ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษา ก็สามารถนำอินโฟกราฟิกนำเสนองาน หรือทำรายงานส่งอาจารย์ได้ จะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ อาชีพสามารถใช้อินโฟกราฟิกเพื่อสร้างสรรค์บทความและข้อมูลให้น่าสนใจได้ ดังนั้นคงจะดีไม่น้อย หากทุกคนรู้จักนำอินโฟกราฟิกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ด้วยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง หน่วยงาน และบุคคลภายนอก